วันนี้นะฮะผมขออนุญาตรีวิว ก่อนที่จะส่งให้กับคุณครูน้อยนะครับผมเป็นมีดตัวท็อปอีกตัวหนึ่งนะครับผมแบรนด์ทิสุบาราชินะครับจากญี่ปุ่นแท้ ตัวนี้เป็นงานญี่ปุ่นแท้นะครับผมมีการตอกหมุดแบบ มีลวดลายเซ็นญี่ปุ่นด้วยนะครับผมพร้อมกับ บริเวณตรงนี้มีหมุด2จุดนะครับสันท้ายร้อยเชือกได้นะด้ามจับเป็นด้ามไม้สาทรนะครับผมส่วนตัวมีดเป็นเหล็กชนิดพิเศษนะครับผมที่บริเวณด้านบนมีการฉลุลวดลายมาเดี๋ยวผมให้ดูนะครับนี่นะ นี่นะครับผมเป็นการฉลุลวดลายมาโอ้โหสวยมากนะครับผมสำหรับเล่มนี้นะฮะ ก็เดี๋ยวขออนุญาตส่งต่อให้คุณครูน้อยเลยกันนะครับความคมคือแบบ ผมจะให้ดูแบบอย่างนี้นะปกติมันจะดังแซบอย่างนี้ใช่ไหมแต่อันเนี้ยมันฟึบไปเลยนี่นะครับคมจัดนะฮะ นี่คือเหล็กชนิดพิเศษที่พี่คุณครูน้อยนะครับผมได้ไปเนี่ยเป็น item rare ที่สุดเท่าที่มีดเชฟในช่วงนี้จะมีให้เลยนะครับผมนะฮะ นี่นะครับผมก็ปิดไปในราคาที่ เบามาก <laughs> ผมพูดเลยนะ ก็ขอบคุณพี่ที่มาปิดให้ผมนะครับขอบคุณที่ช่วยผมนะขอบคุณที่อุดหนุนนะครับก็ยินดีด้วยสำหรับเล่มนี้นะครับผมหนึ่งเดียวแล้วก็ไม่รู้จะหาได้อีกหรือไม่นะครับผมขอบคุณครับ